ยินดี เนย ปภาดา ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดง นางเอกสาวช่องเจ็ด เนย ปภาดา กลิ่นสุมาน คลอดลูกสาวคนแรก หลังควงสามีนอกวงการ ดร.เจ ภาสกร เข้าประตูวิวาห์ไปเมื่อปลายปี 2564 ล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณแม่ เนย ปภาดาได้โพสต์รูปแรกคลอดพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก และในอินสตาแกรมได้โพสต์ภาพทายาทคนแรกของนักแสดงสาวเนย ปภาดา พร้อมระบุแคปชั่นว่า มาแล้วจ้า น้องพีโอนี่ ลูกสาวแม่เนย ปภาดา ผ่าคลอดวันที่ 12 มิถุนายน 2565 น้ำหนัก 3,595 กรัม จริงๆ แม่เนยอยากคลอดน้องมาเอง แต่หนูเดือนโตไปนิดนึง เลยต้องผ่าแข็งแรงปลอดภัยทั้งคุณแม่และคุณลูกค่ะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดี พร้อมต้อนรับหลานสาวกันอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ